ช่วงนี้ให้ เอ ไอ ทำงานเยอะแล้วมันว่างครับ อยากหารายได้ อยากหารายได้เพิ่มอ่ะ
ขิงจิบหาย
ว่างมาก
เออ หา หารายได้เพิ่มอ่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องเป็น เอ ไอ ก็ได้เนาะ
ไม่ ไม่ต้องครับ
อ่า
ก็คือแค่วันนี้เรามาคุยเรื่องหารายได้เสริมออนไลน์นั่นแหละ ว่าปีนี้มันทำที่ไหนน่าจะรุ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขี้เกียจศาสตร์ เรื่องยากๆให้ เอ ไอ ทำ
ปีสองพันยี่สิบห้า
ครับผม ผมโฮสต์มัตสึโอะครับ
โฮสคอนครับ
โฮสซาดาโกะค่ะ
ปีนบ่อด้วยดิครับ เออ
ซัมมอนซาดาโกะ
เออ คาถาซัมมอน
สเปล ขายเท่าไหร่ดี
โอ้ ใครจะอยากเจอซาดาโกะ วันนี้เราจะมาคุยกันที่หัวข้อ ช่วงนี้ให้ เอ ไอ ทำงานเยอะแล้วมันว่างครับ อยากหารายได้ อยากหารายได้เพิ่มอ่ะ
ขิงจิบหาย
ว่างมาก
เออ หา หารายได้เพิ่มอ่ะ ถ้าเป็นฝรั่งก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ Side Hustle
Side Hustle
ก็คือ
Side hustle
side คือ side ที่แปลว่าข้างนะ ไม่ใช่ size ที่แปลว่าขนาด หรือเว็บเว็บไซต์
ครับ เอาเป็นว่าแบบรายได้เสริมแล้วกันเนาะ
อ่า ก็คือ ก็คือมา
เรียกเท่ๆว่า Side Hustle
มาคุยกันเรื่อง Side Hustle ออนไลน์ครับ ก็คือเราจะมาหาว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย Side Hustle ออนไลน์อันไหนที่มันสามารถเป็นรายได้เสริมแบบไม่ยากได้ จะพูดว่าง่ายก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าไม่ยากดีกว่า
ก็เรียกว่าเป็น
อืม
สบายสบายสไตล์เพื่อนคุยกัน
อ่า
อืม อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบ bias ส่วนตัวของแต่ละคนนะ ไอ้ที่เราจะมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกมาจากว่ามาจากประสบการณ์
อืม
อืม
ของแต่ละคนก็เลยหยิบยกอันนั้นขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องเป็น เอ ไอ ก็ได้เนาะ
ไม่ ไม่ต้องครับ
อ่า
ก็คือแค่วันนี้เรามาคุยเรื่องหารายได้เสริมออนไลน์นั่นแหละ ว่าปีนี้มันทำที่ไหนน่าจะรุ่ง เริ่มจากโฮสต์คอนครับ
กูว่าแล้วอ่ะ
<laughs>
ถ้าเริ่มจากผมก็เอา side hustle นะ ที่แบบจะทำ จะเรียกว่า side hustle ดีไหมเนี่ย คือผมอะ ผมตอนเนี้ยผมไม่มี side hustle หรอก ผมมีแต่แบบแต่ละโปรเจกต์ก็คือเป็น main main ได้หมด ถ้าให้แบบ เอ่อ ยกมาอันหนึ่งเลยนะ ที่แบบจะทำเป็นหลักๆเลยก็ SaaS
มัน มันสามารถใช้เวลาแบบหลังเลิกงานทำได้เหรอครับ
เอ่อโอ้พอดีพอดีไม่ได้ทำงานประจำนานแล้วอะ
ว่างๆอะไรเงี้ยทำ
จำไม่ได้
อืม โอ้โหเอาแล้วโดนละ
หลังเลิกงานนี่คือยังไง
โดน unsubscribe
คือทุกวันนี้ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เอาเอาเป็นว่า สมมุติว่า สมมุติว่าผมมีเวลาว่างแค่วันละแบบสองชั่วโมงอะไรเงี้ย
ทำได้ครับ
สามารถสามารถทำ SaaS แล้ว ทำสักเดือนนึงเอามาขายอะไรเงี้ย
ทำได้ครับ
โอ้ สุดยอด
คือ SaaS เนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนอ่ะ อยากทำ SaaS มากๆ แต่ว่ามีทรัพยากรที่จำกัด เออ มีเงินที่จำกัด มี resource จำกัด เราแบบลงไปบางทีก็แบบเจอ
เจอโปรแกรมเมอร์โกง
โปรแกรมเมอ ร์ ใช่ไหมก็ทำงานไม่จบ ทำงานมาไม่ได้ดั่งใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้อันนี้เขาไม่เรียกว่าโกงนะ เรียกแค่ทำงานไม่เสร็จ
เอ่อ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร เอาเป็นว่าแบบมัน มัน มันเจอหลายปัญหาในการทำ SaaS สมัยก่อนน่ะเพราะว่าเราต้องอาศัยโปรแกรมเมอร์
อ่ามีปัญหาเยอะอ่า เพราะว่าเราต้อง เพราะเราเขียนโค้ดไม่เป็น
ใช่
เราก็เลยต้องหาโปรแกรมเมอร์มาเขียนให้
ใช่
แล้วสมัยนี้ล่ะครับ มันต่างกันไง
สมัยนี้ใช้ เอ ไอ
อ
ใช้ เอ ไอ เขียนโค้ด
ืม
แล้ว เอ ไอ มันจะเขียนถูกนะครับ
มันก็เขียนถูกบ้างผิดบ้างครับ แล้วเราก็แก้ไปเรื่อย มันก็ถูกได้
เมื่อกี้บอกว่าตอนนี้มันสามารถทำได้ง่ายมี เอ ไอ ช่วย แล้วเราจะทำแบบสมมุติสมมุติผมไม่มีไอเดียเลยแต่ว่าฟังแล้วดูแล้วน่าสนใจอยากทำ SaaS อะไม่มีไอเดียจะทำ SaaS เลยทำไงดีครับ
ไม่มีไอเดียก็ไม่ต้องทำครับ เพราะไม่มีไอเดียจะทำอะไรอ่ะ
เออว่ะ
เออ
เออว่ะ
แต่อยากทำไงเห็นแบบมันดูฟังแล้วเอ้ยมันทำแล้วมันแบบเฮ้ยน่าจะทำเงินไม่ยาก
ก็ต้อง ก็ต้องไปหาไอเดียก่อนเลยครับ
อ่า
หาไอเดียไปดูเยอะๆว่า ผมแนะนำว่าไปที่ Twitter x dot com อะไรเงี้ย แบบไป ไป search คำว่าพวก hashtag พวก SaaS
อ่า
build in public อะไรเงี้ย
อ่า
เออ พวกนี้ก็คนที่ทำ SaaS ก็จะมาแชร์ แชร์กันค่อนข้างเยอะ เออ ว่าเขาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย เราอาจจะไปดูว่าเขาทำอะไรกันแล้วแบบเป็น inspiration ให้เรา จริงๆผมว่าทุกคนน่ะที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันนะครับ สามารถทำ SaaS ตัวเล็กๆของตัวเองได้อยู่ละ เห็นว่าเราอาจจะไม่เคยสำรวจตัวเองว่าไอ้สิ่งที่เราทำกันทุกวันน่ะมันมีส่วนไหนที่แบบใช้ซอฟต์แวร์มาทำงานแทนเราได้ เออ ถ้าเราได้สำรวจได้เห็นไอเดียของคนอื่นครับ เราผมคิดว่าเราจะมีไอเดียแน่นอนในการทำ SaaS ตัวเอง เออ แล้วปัจจุบันมันสามารถใช้ เอ ไอ ทำได้
สมมุติว่าผมทำ SaaS เสร็จแล้ว แล้วมันจะกลายเป็น Side Hustle ที่สร้างรายได้ให้ผมได้ยังไงครับ
ครับ เอา เอาแบบง่ายๆเลยก็ไอ้สิ่งที่เราทำอะครับ SaaS อะแน่นอนมันต้องแก้ปัญหาอะไรสักอย่างได้ถูกไหมครับ อ่า เราก็ไปหาดูครับว่ากลุ่มคนเหล่านี้ที่ต้อง ที่ต้องแบบต้องการแก้ปัญหาเนี่ย
อืม
เขามี community อยู่ที่ไหน ผมยกอย่างง่ายๆ อาจจะเป็น เอ่อ Facebook Group
อ่า
หรืออาจจะเป็น Twitter อะไรพวกเนี้ย แล้วเราก็แบบไปแชร์ให้เขาใช้ครับ เอาแบบง่ายๆ โง่ๆ ไม่ต้องคิดมาก เราทำ free trial เฮ้ย คุณติดปัญหาวันนี้กันใช่ไหม ลองมาใช้ตัวนี้สิ
อ่า
อืม
เอ่อ ถ้าพอใจอยากใช้ต่อเยอะๆ ขาย ก็ขายเป็นราคาถูกๆก็ได้ เป็น side hustle อย่าไปคิดมาก
อ่าอ่าอ่า
อย่างน้อยครับ ก็สร้างมาได้ใช้เอง
อ่า
คุ้มแล้ว
ฟังดูแล้วก็เป็น Side Hustle ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าสมมุติแบบจริงจังเลยอยากจริงจังในเรื่องนี้มีช่องทางแนะนำไหมครับว่าเอ้ยเราไปดูคนนี้เริ่มแบบง่ายๆอะไรเงี้ย
น่าสนครับ
basic ก่อน
อ่า ก็จริงๆก็ไป search ไป search Google เลยนะ search YouTube อ่ะ
ครับ
เออ ไป search ประมาณว่าแบบ เอ ไอ แล้วก็ SaaS อะไรเงี้ย
แล้วแล้วถ้าเป็นแบบภาษาไทยพอมีไหมครับ
เออ จริงๆไปดูจาก เอ อี พี อี พี ที่เราสอน DeFi
อ๋อ DeFi DeFi อ่า
เออ เออ ไปเริ่มจากนั้นก็ได้
อ่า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 
เออ DeFi แล้วก็ค่อยๆไต่ไปเรื่อยนะครับ เออ ประมาณนี้คือโหวตแรก
หมวดแรกครับ
ทำ SaaS
อืม
ครับ มาเป็น Side Hustle ของผมมั่ง ส่วนตัวผมมองว่า YouTube อ่ะ ใช้ เอ ไอ ทำ YouTube อ่ะ
อ้าว แล้วที่เราทำอยู่ครับ
อันนี้เป็นคนไงครับ คือมันมีเหตุผลว่าทำไมเลือก YouTube แล้วทำไมถึงเป็น เอ ไอ แต่จริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่ YouTube ก็ได้นะ ที่ผมจะสื่อก็คือใช้ เอ ไอ ทำวิดีโอปีนี้เป็น
อืม
Side Hustle
เพราะอะไรครับ ทำไมต้องเป็น วิดีโอ
คือวิดีโออ่ะมันเป็น product ที่ที่สามารถทำได้หลายแบบ เช่นเป็นเพลงหรือว่าเป็นวิดีโอจริงๆ ที่แบบละครสั้นหรืออะไรเงี้ยที่ปีนี้เลือกอันเนี้ยเพราะว่าอย่างปีก่อนๆอ่ะมันก็มี เอ ไอ ที่ gen วิดีโอได้แหละ แต่ด้วยความที่คุณภาพอ่ะมันมันยังไม่ได้อะยังไม่ได้หรือแบบ gen เพลงได้อย่าง Suno อะไรเงี้ย คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันก็โอเคแหละ แต่ถ้าอยากทำเพลงไทยอ่ะมันก็ยังดูแย่ๆอยู่อย่างเวอร์ชันสามหรือ สามจุดห้า แต่ว่าพอมันเป็นปีเนี้ยมีอย่างสมมุติอยากทำเพลงเนี้ยก็มี Suno สี่ ซึ่งลองเล่นแล้วอ่ะมันดีกว่าเดิมเยอะมาก คืออย่างแบบคำพงคำเพี้ยนที่แบบภาษาไทยที่มันร้องออกมาเหลือน้อยลงเยอะ น้อยลงเยอะจนแบบว่าบางทีแค่ gen ออกมาก็เอาไปใช้ได้เลยอ่ะถ้าเนื้อร้องคุณดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ด้วยความที่พอมันดีขึ้นน่ะ แล้วอย่าง product ตัวอื่นเช่นแบบ Midjourney Gen รูปอ่ะมันก็ไฮไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่คนทำเยอะๆอะไรเงี้ย ตลาดมันก็ค่อนข้างแน่น หรืออย่างแบบ เค ดี พี ก็เหมือนกัน Gen Content อะไรเงี้ยมันก็ตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วที่แบบหนังสือแนวคอนเทนต์หรือแบบสมุดระบายสีอะไรเงี้ยที่ เอ ไอ ทำได้อะมันมันก็แน่นพอสมควรก็ต้องยอมรับ คือถ้าถ้าแบบเป็นมือใหม่อ่ะแล้วกระโดดเข้าไปทำอ่ะมันก็จะมีความมีเขาเรียกว่ามี barrier อยู่ มี barrier ระดับหนึ่งอยู่ ซึ่งการจะผ่าน barrier ตรงนั้นอ่ะมันยากในทางกลับกันอ่ะวิดีโอมันเพิ่งมาปีนี้
อืม
ที่แบบคุณภาพดีหรือคุณภาพเสียงดีอะไรเงี้ย จริงๆมันก็เริ่มเริ่ม flood ตลาดแล้วแหละ ก็คือหมายถึงว่าก็มีคนเริ่มทำเยอะแล้วแหละ แต่ผมว่า barrier ก็ยังไม่เยอะเท่ากับ Photo Stock แล้วก็ เค ดี พี ผมว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันจะต้องมีการเอามา edit นิดนึงด้วยแหละ มันไม่ได้ เอ ไอ สำเร็จมาแบบ Midjourney gen มาปุ๊บโยนขึ้น Photo Stock เลยไม่ได้
คือมันยังไม่จบใน step เดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ ก็เลยมองว่า YouTube ที่แบบใช้ เอ ไอ ช่วยทำอ่ะไม่ว่าจริงๆผมมีไอเดียหนึ่งนะ แต่ว่าใครอยากเอาไปลองทำก็ได้ <laughs> ทำช่องดูดวง
อืม
ดูดวงไทยหรือดวงอังกฤษหรือดวงภาษาอะไรก็ได้
อืม
แม่งแทบไม่ต้องคิดคอนเทนต์อะเพราะว่าดูดวงรายปักษ์ ดูดวงรายเดือน ดูดวงรายปี รู้เลยว่าเป็นนักษัตร
ดูดวงรายวัน <chuckles>
เออ ข้อเสียของมันก็คือพอมันผ่านช่วงนั้นไปแล้ว มันก็แค่ drop แต่ว่าไม่ต้องคิดคอนเทนต์ไม่คือไม่ต้องมาทำแผนคอนเทนต์ว่าเราจะทำอะไรดีอ่ะมันรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เห็นหลายๆช่องก็มีดูดวงด้วย เอ ไอ นะ <laughs> ก็ถ้าใครทำอยู่ก็แล้วมาเจอนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
อืมไปสร้างคู่แข่งเพิ่มให้เขาวะเนี่ย
แค่เห็นว่ามันน่า เออเห็นเห็นแค่ว่าน่าสนใจ
เออ
เราก็หนีไปช่องฝรั่งก็ได้ช่องฝรั่งดูดวงไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่มีดูดวงไทยนี่แหละดูกันทุกดวงเลยอย่างปีที่แล้วมันก็คงมีทำแบบ Canva Automation Short แบบชั่วโมงนึงสร้างพันหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเป็น long video แล้วไม่ได้ไม่ได้ short แล้วคนคนละตลาดกับปีที่แล้ว
แสดงว่าคุณภาพมันถึงแล้วจริง
คุณภาพได้ได้ครับพอทำได้ทำได้ถ้าเป็นฝรั่งสอนกันตอนนี้เยอะๆก็คือทำนิทานสั้น
ๆอืม
ทำนิทานสั้นทำนิทานเด็กสั้นๆอะไรเงี้ยผมเห็นคนไทยก็ทำนิทานนิทานเซนให้ลอง search ใน YouTube เลยนิทานเซนมีช่องใช้ เอ ไอ ทำอยู่ก็ก็น่าจะรายได้ดีอืมอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำ YouTube เอ ไอ ครับปีนี้ สำหรับคนใหม่ที่จะเริ่มทำต่อไปพี่โค้ช
เอาละครับของโค้ชอลิสครับ
อลิสครับ
อ่า ของเอนะคะ ก็จริงๆของเขาอาจจะเป็นพวก เอ ไอ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าเอขอแหวกแนว เอออกแนวเป็นชาวบ้าน ชาวบ้านตาดำๆ ที่อยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อ่า เออหลังๆอ่ะเอเล่น TikTok และเอไปเจอคอนเทนต์ของคนคนนึงมา ก็น่าสนใจคิดว่าเอามาแชร์ให้ละกันนะคะ ชื่อช่องหมวยน้อยพลอยนะคะ ช่องหลัก TikTok นะคะ เขาแชร์ไอเดียอย่างนี้ค่ะ และเอกก็คิดว่ามันตรงพอดีเพราะว่า Side Hustle อ่ะมันต้องเวลาน้อย แล้วก็เป็นอะเป็นคล้ายๆว่า รายได้เสริม
อ่ารายได้เสริม
อาจจะมีงานหลักอยู่แล้ว
อ่า
แต่คอนเทนต์ของคนนี้นะคะ ก็คือถ่ายคอนเทนต์หนึ่งวัน มีคลิป run ช่องหนึ่งเดือน ก็เลยทำงานได้หลายกิจการ แบ่งเวลาใช้ตัวช่วยอย่างอะไรยังไงนะคะ เขาก็มาแจกแจงให้ฟังค่ะ ก็ต้องขอบคุณคอนเทนต์ด้วยนะคะ แล้วก็เอกก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีประโยชน์มากๆ เอามาแชร์ อย่างแรกเขาก็ต้องวางแผนคอนเทนต์ก่อนค่ะ ว่าหนึ่งเดือนอ่ะเขาจะถ่ายอะไรบ้าง
อ่า
วางเป็น schedule เป็นตารางออกมาเลย แล้วก็แต่งหน้าทำผม ฉากสวยๆ ไม่ซ้ำ ตัดต่อมืออาชีพเฉลี่ยคลิปละห้าร้อยถึงแปดร้อยบาท ลดงบในการจ้าง content creator ก็เป็นมันเองเลยค่ะ หน้าเราติดตลาดขายของต่อยอดได้ทุกอย่าง
อ่าเป็น
อ่า
เค โอ แอล
ทำงานวันเดียวเสร็จ สามสิบถึงหกสิบ คลิป เอาเหลือเวลาอีกตั้ง ยี่สิบเก้า วัน เอาไปลงทุนทำธุรกิจอื่นต่อได้เลยค่ะ ปัดอ่านรายละเอียดได้เลย แล้วเขาก็บอกรายละเอียดมา ว่าเขาเขา
ทำยังไงบ้าง
แต่อันเนี้ยจริงๆเขาขายนะคะ เขาขายคอร์สนะคะ
อ่าอ่า
สองหมื่นห้าพัน แพ็กเกจ สองหมื่นห้าพัน
อืม
ก็คือเฉลี่ยคลิปละ แปดร้อยหกสิบสาม บาท แค่เราก็คือมีหน้าที่ไปถ่ายวันหนึ่งจบ แล้วก็คือเอ่อ present เขาก็มีของให้อยู่แล้วใช่ไหมใช่ไหมมีของให้ใช่ไหมโอเคก็เตรียมชุดมาเองหรือเช่าก็ได้ สถานที่ก็มีฉากไม่ซ้ำจำนวนสิบฉาก ระยะเวลาถ่ายทำงานทั้งหมด เก้า ชั่วโมง จบในหนึ่งวัน ก็คือเอาตัวเองมาเป็นคนนั่งพูดและรอตรวจคลิปสวยๆ ซูมล่วงหน้า brief งานตรวจงานคอนเทนต์ว่าจะปั้นช่องแนวไหน สามสิบ คลิป สิบ ฉาก สาม ลุคต้องพูดอะไรบ้างวางแผนลุยถ่ายให้จบภายในหนึ่งวันสำหรับคนที่พูดไม่ได้ นึกไม่ออกเลยก็จะคุ้มหน่อยเพราะมีสคริปต์ให้ช่วยเหลือแบบสุดเหมือนมือโปร ซึ่งตัวสคริปต์นะคะเขา guideline ไว้ให้ว่าทำประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครมีเงินเหลือๆก็คือจ้างเขาได้ก็คือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็คือเอาตัวไปเฉยๆเขามีสคริปต์ให้เขาทำได้ทุกอย่าง อันนี้สำหรับคนที่แบบมีเงินเหลือ
อ่า
แล้วก็อยากจะสร้างตัวตนแบบขี้เกียจ <laughs> ใช้
อืม
ใช้เงินแก้ปัญหาใช้เงินแก้ปัญหา
เงินแก้ปัญหาใช่ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเป็น
ไม่มีเงิน
ถ้าเราเป็นไม่มีเงิน แต่เราก็ทำ เอ ไอ เป็นอยู่แล้ว เราให้ เอ ไอ ช่วยคิดสคริปต์ให้
อ่า
เออเราดึงของมาได้
อืม
เราใช้ automation ดึงสคริปต์ของสินค้าขายดีปุ๊บ แล้วเราก็เอามา present เองได้
อ่า
หรืออะไรอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มาคิดคอนเทนต์แล้วก็วางแผนคอนเทนต์ว่าเราจะต้องถ่ายฉากไหนฉากไหนบ้าง จริงๆก็สิบฉากมันก็ไม่ยาก จริงๆก็ถ่ายตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ก็
อืมอ่าอ่า
อืม
อ่าได้ก็คือก็ได้
อ่า
ว่าถ้าวางแผนคอนเทนต์เป็นก็สามารถที่จะถ่ายเสร็จได้ภายในวันเดียว อาจจะมีคนช่วยสักเด็กคนนึง
อ่าอ่าอ่า
เด็กสองคนก็คนละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออเอกก็คิดว่าไอเนี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจน่าสนใจแต่ว่ามันจะต้องวางแผนดีๆแต่ว่ามันสามารถที่จะจบภายในวันเดียวแล้วส่วนมากตัดต่อก็ส่วนมากมันก็แบบใช้แค่ใช้เอตัว <laughs> Recut
รีคัท
อ่ารีคัท
Recut ตัดต่อก็แบบแล้วก็ใส่ใส่พวก sound อะไรเงี้ยเอกก็คิดว่าถ้าเกิดสมมติทำเองนะคิด flow ตัดต่อไว้แล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะประมาณสักห้าพันจ้างเด็กอะไรเงี้ยห้าพันก็น่าจะอยู่ทำเองแต่ว่าคิดแผนคอนเทนต์เองอะไรเงี้ยค่ะเออก็น่าจะเป็น side hustle จริงๆเพราะทำงานวันเดียว
อืมอืมอืมทำงานวันหยุดก็ได้วันเสาร์อาทิตย์
อืม ใช้ได้หนึ่งเดือน
อ่า
ใช้ได้เงินหนึ่งเดือนทำงานเดือนละวันคิดดูไอเดียดีเนาะแต่ว่าวางแผนแต่วางแผนมันก็วางแผนครั้งเดียวอะแล้วแบบใช้ไปได้ทั้งปีอะแล้วไหนจะพอเราทำคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมเราลง TikTok ไป YouTube มี Shorts เราก็ลง YouTube ได้อีกเราก็แตะแปะลิงก์ Affiliate ใน YouTube ได้อีก
ลงได้หลายแพลตฟอร์ม
เออลงได้หลายแพลตฟอร์ม X มีไหมยังไม่มีเนาะ
เก๊กก็มีลงได้
X มี Affiliate ไหม
แอปเอ็กก็ติดแปะ affiliate Shopee นี่แหละ
อ๋อได้ใช่ไหม
อืมแอป
เอ่อ
Shopee นี่แหละ
Facebook Reel
ริวก็มี X แต่ว่า X X ก็เปิดสร้างรายได้ได้
Reel ก็ได้ อ่าใช
ที่แบบรายได้จากค่าโฆษณาถ้าเราลงคอนเทนต์ในนั้นน่ะ
่ ใช่ แล้วส่วนมากสคริปต์
อืม
TikTok อะไรเงี้ยมันก็มีขายอยู่แล้ว ถ้าเกิดแบบจะเอาแบบนั้นหรือจะให้อยากได้ใหม่สดก็ใช้ เอ ไอ Gen
อันนี้ก็ดีนะแบบไม่ต้องรู้เทคโนโลยีเยอะแยะ
ใช่ใช่ก็คือ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเอไอเออ
แบบบ้านๆเลยเออแบบบ้านๆเลย
ทำตาม plan ที่แบบวางไว้อะไรอย่างเงี้ยสามสิบคลิปวันหนึ่ง ก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยโอ้โหแบบเก่งจังแต่วางแผน
ต้องวางแผนแบบแม่น
สามอันนี้ก็ถ้าเอาไปทำจริงก็
ๆจริงๆมันก็ไม่ side hustle <laughs> สามอันที่ไปทำมันก็เป็น
ก็เป็น main ได้แต่ว่าช่วงแรกช่วงแรกเราก็ทำแบบ
เออเป็น main ได้นะ เออ
side hustle ก่อนนะครับหมายถึงรายได้เราก็คงไล่แบบ
อ่า
เออเออ
side hustle ไปก่อน
อย่าไปคาดหวังตั้งแต่ต้น
ใช่ใช่อย่าแบบอย่าไปคิดว่าเราต้องเราทำเท่านี้แล้วได้เราจะได้เท่านี้อืมให้ลองทำดูก่อนบางทีทำไปแล้วอาจจะไม่ชอบก็ได้
อย่าไปยึดติด
อ่าอย่าไปยึดติดครับผมถ้าใครมี
อืม
side hustle เด็ดๆทำคนเดียวมันเหงาอยากหาเพื่อนทำก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับเผื่อจะได้แบบเป็น community กัน
หรือหรือเข้าไปหาเพื่อนในทำในขี้เกียจศาสตร์
อ่
เพจ
ในกลุ่มก็ได้เนาะ
าไปตาไปตามหาคน
ในกลุ่มก็ได้ค่ะ
อืม
กลุ่มคอมมู
ทำอย่างนี้ อ่าจะได้เป็น community กัน
ใช่ค่ะไม่ค่อยมีใครโพสต์เลย
ทำคนเดียวเหงาครับ
รีบค่อยๆฟังไป
พบกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
Facebook Group สวัสดีครับ
เกียรติศาสตร์เจอกันทุกวันศุกร์นั่ง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆ
ครับ
ฟังชิวๆแล้วคิดไปด้วยกัน ไม่ต้องซีเรียสนะ ฟังกันให้สนุกพร้อมลุยออนไลน์ ไปกับขี้เกียจศาสตร์